ทรัพย์สมบัติชื่อเสียงพละกำลังเขาคือผู้ที่มีไว้ในครอบครองทั้งหมดราชาโจรสลัดโกโรเจอร์ เมื่อได้ยินข่าวประกาศการตายของเขาทำให้ผู้คนรีบแห่กันออกทะเล สมบัติของฉันน่ะเหรอพวกโลภมากที่อยากจะได้หาให้เจอสิฉันทิ้งไว้บนโลกอันกว้างใหญ่นั่นละ
ワンピーストレジャークルーズ。
สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนนะครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับในการ Review ตัวละครที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะที่สุด
出航だ。
นะครับผมวันนี้ออกเรือไปกับอ่าวิสต้าดาบดอกไม้นั่นเองนะครับวันนี้ครับตัวละครที่เพื่อนๆขอกันเข้ามามากที่สุดจะได้ Review กันแล้วก็ต้องขออภัยนะครับที่ล่าช้าเพราะว่าผมใช้เสฉวนรุ้งจนหมดนั่นเองในการอัปเกรดบาเมนโกแล้วก็ไดมอนด์โจสครับผมทั้งคู่นั้นก็ล้วนแล้วแต่ใช้เสฉวนรุ้งทั้งคู่เลยนะครับซึ่งผมเก็บไว้แค่สอง สองตัวเท่านั้นเองนะครับผมก็เลยไม่สามารถอัปเกรดดาบดอกไม้ได้นะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ผมอัปเกรดได้เรียบร้อยแล้วก็จะไป Review ให้รับชมกันเลยไปครับผมทีมวันนี้ครับรู้สึกว่าสีสันจะสดใสสักนิดนึง <laughs> นะครับผมวันนี้ทีมสีรุ้งเลยทีเดียวนะครับไป โอเค ก็แน่นอนครับตัวเพื่อนเราก็ต้องเป็นวิสต้าดาบดอกไม้ด้วยนะครับผมมีใครบ้างวันนี้วิสต้าเนี่ยอ่าเจอแล้วนะครับกลุ่มโจรสลัดผ้าดำโอ้โหผ้าดำครับน้องแน็กนั่นเองนะครับผมเลเวลเก้าสิบเลยเหรอโอ้โหอัปเกรดได้เรียกว่าอัพเลเวลได้เร็วมากๆเลยดูค่า status ครับไม่ธรรมดานะครับผม Attack หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เลยทีเดียวที่เลเวลเก้าสิบผมนี่ เพิ่มพลังมาเลเวลสี่สิบสองเองอายเขามากเลยนะครับโอเคและทีมนี้เลยครับลูกทีมเราจะเป็นสีรุ้งครับเนื่องจากเป็นสายพลังบุญเหมือนกันนะครับความสามารถของกัปตันของอ่าวิสต้าดาบดอกไม้ครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีและ เอช พี ของทีมอ่าไม่ใช่ทีมสิของตัวละครสายพลังบุญครับสองเท่าเลยทีเดียว Double in Character Attack at เอช พี นะครับเราก็ไปลุยกันเลยว่าทีมนี้จะเลือดเยอะเท่า Demon Joes หรือเปล่าโอ้โห Demon Joes จำได้ไหมว่า เอช พี เท่าไหร่แค่กัปตันกัปตันกับลูกจ๊อกกากๆนี่จัดกันไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชมเจอ สายพลังบุญดูซิจะจะดูหรูหราแค่ไหนนะครับนี่เลยกับโอ้โหวิสต้าดาบดอกไม้จัดเลือดไป สองหมื่นสามพัน เบาๆนะครับ <laughs> ทำไมเลือดมันเยอะขนาดนี้เนี่ย นะครับผมโอเคก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ไงโจมตีรุนแรงเหมือนกันนะนี่โอ้โหรู้สึกว่ากระตุกนะครับกระตุกนิดหน่อย นิดหน่อยค้างเลย อ่าค่อยๆค่อยๆ โอเคหายแล้วนะครับผมดูเพนกวินหัวขโมยรุ่งเรา โอเคครับ ผมยังกด Perfect Vista ไม่ค่อยชินนะครับผม ต้องขออภัย นี่เพนกวินก็พอแล้วอลูมิด้าเจอเพนกวินก็หงายแล้ว <laughs> โอ้โห สุดยอด นะครับผม รู้สึกว่าตัวละครลูกจ๊อกของเราเนี่ย เมื่ออยู่ภายใต้กัปตันที่ดีเนี่ย มันก็โคตรโหดเหมือนกันนะครับผม โอเค ผ่านไปครับ ห้า wave แบบมึนๆนะครับผม เร็วมากเลย โอเค perfect ไป ตรงนี้ยังไง โอเคครับ wave แรกๆไม่มีอะไรมากมายนะครับผม เอาละครับ เจอแล้วครับ เจอบาร์กี้ครับ เป็นไง เสฉวนรุ้งพอไหม โอ้โห โอ้ย เสฉวนรุ้งก็ อัดบาร์กี้กระเด็นเฉยเลย ทำไมมันโหดขนาดนี้เนี่ย ไม่อ่ะ อืมฮึเก้า wave มาแล้วครับ เจอกับมอร์แกนบ้าง นี่นะ นี่นะ ทหารเรือ ทหารเรือ เจอปลาเข้าไป เอาดาบวิสต้าเข้าไป วิสต้าก็ฟันเข้าเหมือนกันนะครับผม นี่เลย เอาละครับ เจอคาบาจิว่ายังไง ไม่ ไม่ เอามังกรรุ้งก็พอแล้ว นี่ โอ้โห ตีมิดเฉย ไม่เป็นไร วิสต้าฟันเข้าเรียบร้อยครับ โมจิครับ เจ้าพ่ออสูรกายเหรอ รู้สึกว่าจะไม่ครนามือเลยนะครับ ทีมตอนนี้ครับ สบายสบายเลย เอาละ อาจจะเป็นที่ตัวละคร จัดมาโหดไปนะครับ สีรุ้งค่อนข้างโจมตีรุนแรงนะ นะครับผม โอ้โห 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 เกลี้ยงเลยนะครับผม รู้สึกว่าไหลลื่นมากๆกับทีม อ่า วิสต้าดาบดอกไม้ครับ ไหลลื่นมาก ไม่ครนามือเลย โอ้โห ฟันทีกำแพงทะลุ กำแพงเหล็กเหรอ เอาละ ไม่นะโอ้โห ไม่นะโอ้โห ร่วงเลย ร่วงอย่างเดียวเลยคุณผู้ชม รู้สึกว่าวิสต้านี่มันโหดจริงๆ นะครับผม นอกจากเลือดเยอะแล้วพลังโจมตีในฐานะ อ่า เป็นตัวฟันด้วยนะ อยู่ในทีมฟันที่แข็งแกร่งอีกนะครับผม ถือว่าเป็นตัวละครที่ น่าจับตามากๆเลย กัปตันก็ดีอยู่ในทีมฟันก็ได้นะครับ เป็นทีมฟันตัวฟันบุญที่แข็งแกร่งมากๆเลย อาลองเหรอ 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 คุกเข่าแล้ว มา นี่ นี่ มังกรรุ้งปิดไป นี่ เอาละครับ เจอใครแจงโก้แจงโก้กับคุโระคุโระก่อนดิโอ้ แหนมาแอบเทิร์นหนึ่งอยู่บนหัวแบบนี้ ตี ฟัน กัดโอ้โหกระเด็นฟันโอ้โหกระเด็นคู่เลย โหดมากๆเอาละครับผมเจอกับสโมเกอร์นะครับอ่าผมจำได้ว่าเขาต่อยเรา สองหมื่น นะ นะครับผมยังขึ้นโหดให้เราอีกเหรอโอเคจัดไปครับมาดูกันว่าสโมเกอร์จะ เราจะสู้กันได้หรือเปล่านะครับ ทาชิงิทาชิงิทาชิงิลูกน้องพอไหมลูกน้องพอไหมลูกน้อง พอไหมนี่นะ โอเคเอาสโมเกอร์ไปเฉย โอ้โหนึกว่าจะโหดนะครับผมเอาเลยครับเราเจอกับปาลูกำแพงเหล็กครับผมผมว่าจะตีไม่เข้าหรือเปล่าเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูท่าไม้ตายของวิสต้าดาบดอกไม้กันเลยไป นี่เลยครับโรสรอนโด นี่ครับเพลงดาบ ดอกไม้กุหลาบครับโจมตีเข้าไปครับ ศัตรูจะโดนอ่า pure damage ห้าพัน ครับทะลุเกราะนั่นเองเป็นท่าไม้ตายเดียวกับอ่าเรียกว่ามีผลเหมือนกับท่าไม้ตาย Devil Jump ของซันจินั่นเองนะครับแต่ตัวละครวิสต้าเนี่ยอย่าลืมครับเป็นตัวละครฟันนะครับผมก็จะเรียกว่าจัดอยู่ในทีมโหดๆของมิฮอคก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลองโจมตีกันไล่ดูดีกว่าว่าพวกนี้จะเกราะหนาอย่างที่ ผมคิดไว้หรือเปล่านะครับหรือว่าแค่แค่ขู่ อืมดอนคริก ดอนคริกทะลุเกราะดอนคริกไปได้แล้วนะครับผมอ่ามาดู กำแพงเหล็กของเราบ้างกำแพงเหล็กครั้งนี้ติดไฟด้วยนะครับก็เก่งกว่าเดิมครับ อ่ะหนึ่ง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 สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านับเลขครับนับเลขโอ้เอ้าเข้าเฉย หกพัน กว่าครับคุณผู้ชมและตอนนี้ถึงเวลาสู้กับ เอส มอดอาคีแล้วนะครับผมเอาละครับผมขอโชว์ท่าไม้ตายของอีกคนหนึ่งละกันสำหรับ มังกรสีรุ้งเพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยเห็นท่าไม้ตายของเจ้านี่มีท่าไม้ตายด้วยนะครับผม Shield Crusher นั่นเองกับอ่าการทำลายเกราะนี่ครับผมโอ้โหไม่มีเอฟเฟกต์เหมือนตัวละครหลักๆนะโอเคครับมีมีแถบวืดมาแค่นั้นเองแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายดาบดอกไม้ของ วิสต้าไปเลยไปรับไป S ห้าพัน damage โอเค ได้เวลาต่อสู้กันแล้วนะครับ เขาลดเกราะไปแล้วเพราะฉะนั้นเราโจมตีรุนแรงไปเลย โอเค เก้าหมื่นสี่พัน ครับ เกินครึ่งหลอดสบายๆ และตอนนี้ครับ ลูกแก้วสายพลังบุญก็ติดอยู่ที่ตัวละครอ่าวิสต้าของเราแล้วนะครับ ได้เวลาเผด็จศึกกันแล้ว โอ้ย วู้ ชิลมากเลยนะครับผมกับทีมอ่าวิสต้าดาบดอกไม้นั่นเองจะทำให้พลังของสายบุญนั้นโจมตีรุนแรงขึ้นสองเท่าแล้วก็ได้ เอช พี เพิ่มสองเท่าด้วย เรียกว่าจัดทีมบุญได้สมดุลมากๆเลยนะครับ ทั้งเลือดเยอะทั้งตีแรงแบบนี้ครับ แน่นอนครับว่าความสามารถกัปตันแบบนี้หายากมากๆ จะอยู่ในตัวละครเก่งๆเท่านั้นเลยนะครับ ตอนนี้มีกี่สายพลังแล้วก็ไม่รู้นะจำได้ว่ามีโซโลอาชูล่ามีไดมอนด์โจสนะครับผม แล้วก็มีนี่แหละครับวิสต้าดาบดอกไม้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าสายพลังอื่นๆอีกอีกอีกสองสายเนี่ยมันจะเป็นตัวละครไหนที่มี Double Attack and เอช พี แบบวิสต้าแบบนี้นะครับผม โอเค ก็จบกันไปแล้วกับการ Review นะครับ อยากติดตามตัวละครอื่นๆ ให้เพื่อนๆกด subscribe ช่อง Boyzteel Basic เอาไว้ด้วยนะครับ เราจะได้ไม่พลาดตัวละครใหม่ๆที่จะเข้ามาในอนาคต นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผม